สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาตะลุยบ้านพี่โยชิกันก่อนเพราะว่ามันยังไม่ได้บอกมันแล้วจะมา <laughs> มันกำลังแต่งตัวอยู่เขาบอกว่ามันกำลังโป๊อยู่ ตามมานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ถ่าย อี พี สามแต่ว่าเป็นแบบว่าเรียลิตี้นิดนึงเนาะเนาะแบบโยกำลังแบบเขาบอกได้ยินว่าโยกำลังโป๊อยู่ เห็นแม่มันบอก ตื่นเต้นนะแก นี่นะคะแล้วก็จะอยู่ใกล้ห้องพี่โยแล้วไปดูไปดูไปดูมันทำอะไรกัน
อันนี้คืออัดวิดีโออยู่เหรอ
โย ตื่นเต้นอ่ะเออวันนี้เป็นเรียลิตี้แกวันนี้ก็โยชินะคะสวัสดีผู้ชมก่อน
ดูวิกซี่กำลังจะรีบวิกค่ะ
โอเคได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเจอกันโอเคนะคะมอมอยจุ๊บจุ๊บ
เคยอัดวิดีโอไปแล้วว่าโยทานยาคุมอะไรแบบอัดแบบสามสี่วิดีโอใช่
เยอะมาก สวัสดีค่ะ
ลืมไมค์ลืมไมค์แกลืมไมค์โอ้ย
เอาไปเอาไปวิโปว่าโปว่าคลิปนี้โปว่าอ่ะมึงถือมึงถือไปถือเป็นไหมสะ
อ่ะถือเมื่อกี้ถือมา
เออถือเป็นคลิปสามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบอีกแล้วนะคะกับ อี พี ที่
สาม
สามอี พีที่สามของเราจะเจริญเติบโตมาได้ดีขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยค่ะน้ำยาล้างคอนแทคค่ะล้างดีมีคราบเขอะค่ะ
<laughs> ขอบคุณเลโซน่าค่ะเพราะเลโซน่าไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ
ติดถูกต้องค่ะ
โอเคนะคะคือตอนแรกก็เห็นไปแล้วว่าเรียลิตี้มันกี่เหมือนเรียลิตี้มาใช่ไหม
ค่ะ โอ้โอ้เห็นไหม
คือแบบมาตั้งแต่หน้าบ้านเลยจ้าแล้วพอ
บุกมาแล้วนางไม่รู้ด้วยว่าเราจะมาวันนี้
คือกำลังใส่วิกอยู่เลยคือ
ซากำลังจิกวิกสุดฤทธิ์
บอกว่ากำลังโป๊ะไอเจอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แบบว่าก็โป๊ะจริงนะว่าถึงเมื่อกี้
เออ
<laughs> อ่ะงั้นมาเชิญหล่อนเดี๋ยวดีกว่า
หลอดโอ้เขาเรียกว่าอะไรตัวกลางสำคัญที่ทำให้เกิดทุกอี
บอก ใช่
พีเลย
เพราะว่าเราเราทำ อี พี ทุกที่ อี พี คือว่าเคลียร์ปัญหาโยชิคือพี่กะทิจะไม่ตอบให้โยชิมาตอบเองโอเคไหมจ๊ะนอนๆจ๋า
ใช่ จ้าโอเคงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โยชิค่ะ
โยชิตรงไหนคะ
อ่ะพี่โยชินั่งหน่อย สตูดิโอเราใหญ่มากเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเปลี่ยนสตูดิโอแล้วนะ
อ่ะงั้นนี่ไปเลยจะเต้นค่ะ
อ่ะนั่งไป นี่ค่ะโยชิมาแล้วแนะนำตัวนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้จัก
สวัสดีค่ะ ชื่อโยชินะคะ เออเขานั่งนี้ได้ป้าเพราะว่าผมผมต้องไปทางเนี้ย
เออเออ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนกันดื้อๆอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมรายการเราเป็นไงเป็นกันเองไหม
กันเองสุด
อืม
อันนี้ชื่อรายการอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
<laughs> อยากจะถ่ายฟิลคืออยากจะถ่าย
ใช่
คืออ่ะเรามาตั้งคำถามมันก่อนคือแบบว่าพี่โยชิคะคือมีคนมาถามน้องกะทิเยอะมากค่ะว่า
อ่ะ วางไมค์ก่อน อือหือ
ค่ะ
น้องกะทิ
น้องก็ดีพี่โยเนาะ
พี่โยชิคือแบบนะถามน้องกะทิว่าพี่โยชิทำไมมาสวยจังฉีดยาถืออะไรหรือเปล่าคือแบบว่านี่ไม่ใช่โยชิให้ถามโยชิเองเข้าใจ
เออหยิบไปหน่อย
feel ไหมก็เลยให้ถามมันเองนะเอาโอเควันนี้ก็อ่ะพี่เอแคร์เดี๋ยวถามคำถามที่
อืม
inbox มาเยอะๆเลยคือแบบมีอะไรบ้างนะเอาเก่าๆก็ได้อ่ะ
อืมเก่าๆเนาะ พี่กะทิพี่โยชิอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ
ก็มาอยู่ด้วยกันตลอดนะใช่ไหม
ใช่ก็แบบว่าจะอยู่กันบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
หรือบางทีกะทิอยู่มอพี่พี่กะทิครับพี่โยชิทำอะไรอยู่
คือแบบคือนี่แจ๊ก็อยู่มไงอยู่มหาลัยนี่ก็อยู่มัธยมปะคือแบบก็ไม่ได้ตัวติดกันตลอดคือตอบตน้องคือคือแบบไม่ต้องถามแล้วนะทำอะไรกินข้าวอยากไม่ต้องถามลูกสาวโอเคปะ
อืม อืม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  คือบ้านเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันถูกไหม
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นมาถามมันก็ดูตลกกับคุณน้องแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าว่าถามไม่ได้แต่มันก็น่ารักดีแต่พูดถึงก็ไม่ควรเนาะ
<laughs> อือฮะ ถามได้แต่เออแต่ก็ไม่ตอบนะจ๊ะ อือหือเรื่องยาคุมอีกอ่ะโดนไหม
อืม อ่ะเรื่องยาคุมก็โดนค่ะพี่เยอะแยะมากพี่กะทิกินยาคุมตัวเดียวกับพี่โยชิหรือเปล่าแล้วพี่โยชิกินอะไรปลออยากรู้จริงๆอย่างนี้
อ่ะถูกเดี๋ยวโยตอบ
อ่ะ
ซึ่งอะไรหลายๆครั้งโยก็เคยอัดวิดีโอไปแล้วว่าโยทานยาคุมอะไรแบบอัดแบบ
เลย
เยอะมาก
สามสี่วิดีโอใช
ถ้าติด่ตามโยชิจริงๆต้องรู้สิถูกไหม
อืม
ใช่
อืม
หนูเป็น เอฟ ซี พี่โยชินะคะแล้วก็มาถามเรื่องยาคุมอะไรเงี้ย เอฟ ซี ตัวจริงต้องรู้ใช่ไหมว่าเราอัพอัพคลิปวิดีโออะไรไปบ้าง
อืมเพราะเราก็มีผลเราก็ให้ดูตลอดใช่ไหมว่าเราเป็นอะไรยังไงถูกไหม
ใช
เห็นไหมก็มีอี่บ้าอยู่ข้างหลังถูกไหม
<laughs> แต่เต้นแก เอ่ออย่างที่เราบอกคลิปที่แล้วคือเราจะมารีวิวเรื่องศัลยกรรม
ศัลยกรรมว่าทำอะไรมาบ้าง
คือ ใช่ค่ะคืออ่ะ
มันมามันห้ามันสิบมาตอนนี้มีคนกำลังจะเตรียมโพสแล้วมันห้ามันสิบแหมทำศัลยกรรมได้แค่นี้ก็ทำทำไม
อ่ะอย่างอ่ะขอพี่เอแคร์ก่อนทำอะไรก่อนอย่างแรก อ่ะพี่ขอเอ่ยเอ่ยนามก่อนคือศัลยกรรมในที่นี้ของคลิปเราคือศัลยกรรมหนึ่งซิลิโคนมีดหมอรวมหมดเข็มฉีดยาเรียบร้อย
อืม
สองคือ
รูปถ่าย
เอ่อ รูปถ่าย camera photo รัดอะไรทุกอย่าง
เขาเรียกว่าศัลยกรรมอยู่หรอลูกถ่าย
ศัลยกรรมรูปภาพค่ะ
ศัลยกรรมรูปภาพค่ะ
เขาเรียกคือการศัลยกรรมรูปภาพอันนี้ศัลยกรรม
แล้วก็มีอีกศัลยกรรมหนึ่งศัลยกรรมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเมคอัพ
makeup ค่ะคือศัลยกรรมตัวเองคือด้วยการเติมแต่งหน้าตัวเอง
อืม อืม
ลายด่างอะไรอย่างงี้
ด้วย
ลายด่าง
ใช่แบบลายดั้งให้มันดูโด่งๆอะไรอย่างงี้ทำให้หน้าเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยคือศัลยกรรมศัลยกรรมหน้าคือแบบว่าโดยใช้
ลายจมูก เออ
makeup โอเคนะสามอย่างนี้คืออ่ะพี่เอแคร์ก่อนค่ะคืออ่ะดูหน้าสดพี่เอแคร์นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่เอ เอารูปมาค่ะตรงนี้เลยค่ะ จบนะ
<laughs>
<laughs> เห็นรูปดีไหมคือแบบ ตัวจริงหรือตัวตัว
เห็นปะอ่าดูหน้าจริงดูหน้าจริง
อ่ะดูหน้าจริงแล้วดูหน้าปลอมอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ไอ้ทำคางยืดๆเลย
ไม่ไม่ก็เหมือนอยู่นะแม่มีคนบอกไม่เหมือนหรอ
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าศัลยกรรม <laughs> รูปภาพแล้วแบบหลายอย่างอ่ะลอง
เกี่ยวกับเอามุมกล้องก็เป็นการแอปมุมกล้อง
เห็นไหม มุมกล้องก็เป็น
เห็นปะ
ใช
ส่วน
่
ไม่ก็เราจะมีเทคนิคของเราคือถ่ายภาพมุมสูงที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าอีกเทคนิคหนึ่งคือแบบ
แต่นี่คือภาพมุมต่ำนี่ก็ตามเหมือนกันนะคือคือเป็นอะไรตั้งกล้องมุมต่ำคะ
เออก็ก็ตายไงมัน เห็น มั้งแบบ เห็นไหมเพราะแสงก็ด้านข้างสำคัญคือถ้าเราถ้าเราแบบหน้าใหญ่เนี่ยเราต้องถ่ายภาพคนเดียวห้ามถ่ายกับคนอื่นเพราะอะไรมันจะเกิดส่วนต่างเนี่ยเห็นปะศูนย์และศูนย์ใหญ่
โอเคนะอ่ะส่วนพี่กะทิก็อ่ะดูพี่กะทินะคะ
เออแน่จริงแน่จริง
นะ จริงค่ะดูรูป
อืม
<laughs> เห็นไหมคือแบบคนแต่งรูปมันก็แต่งเก่งแต่งหน้าก็แต่งเก่งด้วยทำมงทำผมอีกมีส่วนนะจ๊ะ
อืม อืม
ถามว่าศัลยกรรมเรื่องซิลิโคนไม่มีจมูกจริงปากจริงคือไม่ทำเลยโอเคนะจบนะคะเกียร์นะคะอ่ะพี่โยค่ะ
อืม
ก็พี่โย
อ่ะดูดูหน้าสดก่อน
ก็ต้องแบบว่าต้องแบบเอียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้มันก็เป็นภาพมุมต่ำเพราะ
เออ
อันนี้หน้าสดถูกไหมขนตาก็ขนตาจริงถูกไหม
ไม่ อย่ากัดขอร้องมารายการนี้อย่ากัดนะคะเพราะอาจจะเห็นโยแค่ อี พี เดียวจริง
อ่ะดูรูปอ่ะดูรูปนี้ที่ที่ชอบแต่งหน้าบ่อยอ่ะดูรูปฝั่งนี้นะคะ
อืมก็สวยก็หลวย
ก็สวยนะคือแบบหล่อน
ไม่ก็บอกว่านี่ถ่ายภาพต่ำนี่โยไม่เคยถ่ายภาพต่ำเลยนี่
อยู่ มันก็ตายตายทุก
อ๋อ
ก็ตายกันหมด
คนแหละครับเออสิ่งสำคัญคือห้ามถ่ายต่ำ
เห็นลงเห็นเหนียงเห็นเห็นกงเห็นกามเห็นไหม
นี่ขนาดตายเนี่ย แล้วกูแบบอื่นแล้วมั้งอีดอก
อืมอ่ะแล้วมึงดูกูอื่นยิ่ง
อืมนี่ตายแล้วกูแบบไม่เกิดใหม่แล้วเหรออีสัตว์ <laughs> กูก็งงไปอีก โอเคนะ
เออ
อ่ะมีตัวอย่างคือตัวอย่างหนึ่งคือเพื่อนพี่เองคือน้องแจม
น้องแจมค่ะน้องแจมทำไมคะ
เอารูปที่สวยให้ดูก่อนละกัน
ดาวมหาลัยดาวมหาลัย
อ่ะอ่ะ อ่ะไปดูภาพกันค่ะ
ดาวมหาลัย เอาดูภาพนะคะ โอเคนะเรื่องต่อไป สวยๆดูอ่ะภาพสวยต่อไปภาพสวยต่อไป
นี่คือแบบว่าแข็งแรงอ่ะ
สวยอันนี้คือสวยมากอ่ะ
น้องสวย
อ่ะกลับไปอีก เห็นไหมอ่ะสามสี่รูปโอเค
เออ เออเออเออ
อ่ะดูรูปที่ไม่แต่งไหมอยากดูไหมทุกคนอยากดูกันไหมคือแบบว่าเห็นแล้วสะพรึง
มันจะพุ่งหรือเปล่า
ถ้าอยากดูติดตามอี พี หน้าค่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่มี
ไม่ต้องขึ้นคำเตือนไว้ก่อนว่าใครกำลังทานอาหารการทานข้าวอะไรอยู่ไม่ควรที่จะคลิกเข้ามาดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยจะดู
ใช่เพราะคุณอาจจะแบบทานข้าวไม่ลงหรือคุณอาจจะอ้วกออกมา
เออเสียดายเสียดายเนอะ
ใช่อาจจะเสียดายข้าวได้อ่าก็ขอขอแนะนำว่าอ่าก่อนที่จะดู
อืม เออ
รูปต่อไปเนี่ยต้องแบบว่าพร้อมจริงๆ
พอทำจิตใจให้ว่าง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปดูค่ะปรบมือค่ะ
ลูกอื่นลูกอีกลูกนึง
โอ้โห มันต้องมีมโนใช่ไหม
ตลกอ่ะ
เห็นไหม
แม่คือพี่ไม่ได้แกล้งนะคือขออนุญาตลูกเขาแล้วคือแบบ
ขออนุญาตแล้วเขาเป็นเพื่อนพี่กะทิเขาแล้วขออนุญาตแล้ว
จริงคือน้องเชื่อยังว่าการแต่งรูปทำให้เราแบบว่า
inbox ขอแล้ว
เออ up up ตัวเองขึ้น
เออดู ดูดีขึ้นมาได้เห็นไหม
อ่ะอย่างพี่โยแบบว่าคือแบบถ้าสมมติว่าพี่โยไม่ใส่วิกถามว่าสวยไหมก็สวยแต่คือถ้าใส่วิกคือเป็นผู้หญิงเลย
ก็สวย เออ
แต่เมื่อกี้ที่โยที่ถอดวิกคือแบบว่าเหมือนผู้หญิงเปรี้ยวมากเลยนะแกฉันชอบมากน้องเคยดูฮอร์โมนล่าสุดไหม
เออเปรี้ยวเยี่ยวหก
อี พีอี
เออ
พี หก เอ้ย อี พี ห้าตอนภู
อีพีภูอืม
นั่นแหละคือแบบว่าจะน้องหล่อนเหมือนบอมมากแบบสวยแบบผมสั้น
บอม บอมธนิน
แร
ไม่ใช่
ง
เออ
โอเค งั้นเราก็น่าเราวันนี้เราก็มาทำตามสัญญาคือมารีวิวศัลยกรรมคือศัลยกรรมสามอย่างคือรูปภาพ
อืม
การแต่งหน้า
การแต่งหน้าแล้วก็เอ่อมีดหมอนะจ๊ะโอเคนะคะงั้น
จ้า
ก็ฝากนะคะการแต่งหน้าคือเป็นสิ่งสำคัญ
อ่ะบางบางคนมีกะทิขาแต่งหน้าที่ว่าแต่งยังไงหนูแต่งไม่เคยเป็นเลยค่ะอยู่บ้านทาแต่แป้งแคร์ทาแบบทาแบบตุ๊กแกด้วยเย็นๆแล้วปะปะปะไปเลย
<laughs> คือแบบว่า
เป็นอะไรหินอ่อน
หนูเดี๋ยวครั้งหน้าละกันดีไหมครั้งหน้าจะมาทำมาสอนแต่งหน้าดีกว่า
อืมจะมาสอนเนาะ เอา basic ก่อนนะแบบ shading เขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยให้มันรอดไปก่อนเนาะ
เบสิก โอเค อ่าฮะก็โอเคเหมือนกันนะคือ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะ อีพี นี้เสร็จอยากแต่งหน้าเหมือนพี่โยชิจังเลยค่ะเอาไงอ่ะ
เอาเอ่อ
มันเหมือนไม่ได้น้องเราต้องแยกแยะว่าแต่งหน้าเทรนด์เดียวกับเขากับแต่งหน้าให้หนึ่งเหมือนมันแต่งไม่ได้
กับเหมือนเหมือน มันไม่เหมือนนะคำ
อ่ะลองพี่ลองพี่กะทิแต่งหน้าเหมือนพี่โยชิอ่ะดูดูซาลาเบ้าได้ไหมมันมันจะมีทางเหมือนกันไหม
มันไม่เหมือนคือมัน
มันเหมือนไม่ได้น้องอย่าใบเตยมันเหมือนไม่ได้
มันอยู่ มันอยู่กับรูปหน้าหรือเรื่องสัก
มันอยู่กับรูปหน้าอ่ะอย่างอ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยอ่ะแต่งเหมือนโยชิอ่ะมึงดูโยชิแล้วดูกู อ่ะมึงว่าเหมือนไหมใครว่าเหมือนมึงกดเลขห้ามาข้างล่างเนี่ยมึงดูอ่ะเนี่ยเหมือนไหมเหมือนเปียบเห็นไหม
พี่น้องโอเค
มันเหมือนไม่ได้เด็กสมัยนี้เห็นไหมชอบคิดไปเองถูกไหม
แต่งหน้าโทนเดียวเทรนเดียวกับโยชิโอเคจบนะ
เออใช้ศัพท์ให้ถูกด้วยอืม
เออโอเคงั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาแต่งหน้าโทนเดียวเทรนเดียวกับโยชิแล้วกันโอเคนะลูกโอเคนะคะเอองั้นก็จะ อี พีหน้านะคะอี
รู้เรื่องรู้เรื่อง
พี สี่นะคะ อี พี สามขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โยชิวัดเร็วบ๊ายบายงาม
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
สีอะไรของของพี่เนี่ย
ใจเธอเธอยังไม่ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรก็โปรดให้ทั้งใจฉันรักฉันจะเป็นฉันจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา